สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม วิธีการใช้เครื่องตรวจโลหะนะครับ มาเรามาดูกัน ทำยังไงบ้างครับเครื่องตรวจโลหะ งานอดิเรกไม่เหมือนชาวบ้านเริ่มต้นใหม่ๆใครก็ว่าบ้ามีแต่คนดูถูกหนักกว่าเดิมเดินไปไหนมีแต่คนถามตัดหญ้าไปทำอะไร ลงน้ำก็ถามว่าช็อตปลาไม่กลัวตำรวจจับหรือไงพอเห็นสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าร้องอู้สนใจอยากเป็นนักล่าปรึกษาได้วันนี้คุ้มค่าเหนื่อย มาดูกันครับ วันเดียวนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเอง แคปภาพ ขยายดูเองได้เลยครับ มีลายอะไรบ้าง ดูครับมีลายอะไรบ้างดูครับ ดูครับมีลายอะไรบ้างดูเองนะครับ โอเค แคปภาพขยาย ดูเองนะครับมีลายอะไรบ้าง แคปภาพขยายดูได้ครับ มีสองคนนะครับเครื่องตรวจ แคปภาพขยายดูได้ครับ นี่เห็นเขายืนกันสองคนเห็นไหม ตรงนี้อีกคนนึง โอเคครบแล้วครับ ใครอยากจะใช้เครื่องตรวจโลหะเป็นปรึกษาพี่เขาได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม